สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JoJo ชาแนล วันนี้จะมารีวิว DX FLAMINGTIGER โปไกคีนะครับ นี่ ก็เพิ่งไปจัดมานะครับผม นะครับ ก็ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ เพราะว่าถ่ายนะ ได้ถ่ายไว้ด้านนอกนะครับ นะนี่ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะ นี่เท่มากเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปโปไกคี Flaming Tiger นะ ที่จะเป็นโปไกคีเสือนะครับ ability flame นะครับ ability ability อะไรวะ fire นะ ability fire นั่นแหละนะ ก็จะมีมีทั้งไฟมีทั้งเสียงนะครับ และด้านหน้าก็จะเขียนว่า DX FLAMINGTIGER โปไกคีนะครับ มาจากบันไดนะ ของแท้นะครับ จากญี่ปุ่นเลย บังไว้หน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้จ่าย ผมซื้อมาเล่นเอง อยากรีวิวแล้วแหละเออ ด้านบนครับก็จะมี ก็จะเป็นรูปโปไกคีนะครับที่เปิดออกมาแล้วนะครับ นี่นะจะเป็นภาษาญี่ปุ่นของเขานั่นแหละ ผมพูดไม่ออกแหละ พูดไม่เป็นครับ ด้านบนครับก็จะเป็นรูปหน้าของมาสค์ไรเดอร์เซโรวันร่าง Flaming Tiger นะครับ โอ้เท่เลยนะ ใครยังใครอยากก็ไปดูก็ไปดูได้นะครับผมใน YouTube นะ ไม่บอกว่าช่องอะไรนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะ ตาสีฟ้านะครับ หน้ากากสีแดง หน้ากากเสือโคตรเท่เท่นี่เคยบอกว่าเป็นมาสค์ไรเดอร์เซโรวันนะครับ ผมซื้อมาในราคา ห้าร้อย บาทนะ ด้านข้างก็จะเป็นรูปมาสค์ไรเดอร์เซโรวันร่าง Flaming Tiger นะครับ ด้านหลังก็จะบอกวิธีเล่นว่าเล่นกับอะไรได้บ้างนะครับ นี่อันดับแรกกดปุ่มตรงนี้จะมีเสียงและมีไฟนะครับ นี่ ก็เอามาเล่นกับ DX ศูนย์ หนึ่ง Driver ได้นะครับ นี่ยังไงอย่างนี้เล่นกับโปไกเล่นกับ DX M Shot Laser ก็ได้นะครับโอเคนะด้านข้างก็จะบอกวิธีว่าจะเล่นกับอะไรได้บ้างนะ เล่นได้สองอย่างนะ Flaming Flaming Tiger เนี่ย สามารถเล่นได้สามแบบด้วยกันนะครับ มันเล่นได้ Zero One Driver นั่นแหละ กับ Shot Light เอกับ M Shot Laser แล้วก็อะไรอีกวะ แล้วก็ Force Force Riser นะ ของโฮโลบินะครับผม ของฝั่งตัวร้ายนะโฮโลบิฝั่งโฮโลบินั่นแหละ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยครับ พอเราเปิดมาด้านในก็จะมีใบปลิวนะครับ คู่มือ แล้วก็โปไกคีมันหนึ่งอันนะครับ เรามาดูที่ใบก่อนเลย มันก็จะบอกวิธีว่าจะเล่นกับอะไรได้บ้างนะ นี่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ก็จะเล่นวิธีเล่นนะ เล่นกับ Zero One Driver M Shot Laser อะไรพวกนั้นนะ ดาบ Slash Slash Calibur ก็ได้นะ โอเค เรามาสนใจโปไกคีดีกว่านะครับ นี่เท่มากๆเลย โอเคเดี๋ยว เออนี่ นะครับ ก็จะเหมือนกับในกล่องเป๊ะเลยนะ นี่นะครับ เหมือนเป๊ะเลย นะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลำโพงตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเท่มากเลย โอเคครับ นี่ก็จะเป็น Flaming Tiger นะครับ นี่ Flaming Tiger Ability Fire นะครับ นี่ Flame นะหรือไฟนั่นแหละนะ ข้างหน้าก็จะเป็นรูปเสือนะครับ รูปเสือ ข้างๆก็จะเป็นสีดำนะครับ ลำโพงตัวนี้นะครับลำโพงตัวนี้ นะครับ ด้านข้างก็จะมีประมาณนี้นะ ด้านหลัง ไททาน แอล อาร์ สี่สี่ สามดุมด้วยกันนะครับ อันนี้เอาไว้ คิว อาร์ code เอาไว้สแกนเล่นกับตู้เกมที่ญี่ปุ่นนะครับ เท่มากๆนะ ที่ที่ขั้นฐานผมดึงออกแล้วแหละนะครับ โอเคนะ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรมากครับเรียบ ด้านล่าง ด้านบนปุ่มเล่นตรงนี้นะครับ ปุ่มเล่นตรงนี้ นะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปเสือ เสือเหล็กนะ กระดูกเสือเหล็กนั่นแหละ เป็นเทคโนโลยีนะ เหมือนในหนังเป๊ะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูกันเลยว่า มันจะเป็นยังไง นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับ ครับก็จะมีสองเสียงประมาณนี้นะครับ พอเราเปิดมาด้านในก็เปิดเสียงนะ ว่าจะเป็นยังไง ไฟก็จะออกมาจากตรงนี้นะครับ ตรง ตรงคางเสือคอเสือตรงนี้ นะครับ นี่ก็จะให้เราเห็นนะ นะ เราผมลองปิดไฟก่อนนะครับ ลองมาเล่นดูว่าจะเท่ขนาดไหนนะครับ โอเคครับ มาดูกันเลย มันก็เท่นะครับ แถมมีไฟออกมาจากตรงนี้ด้วย เหมือนในหนังเลย นะครับ แต่เสียดายนะ ผมไม่มี Zero One Driver เลยนะครับ น่าจะจัดไม่ถึงราคามันแรงเกินไป นะครับ เงินผมไม่ถึงนะ ด้านในก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเปิดดูกันเลยว่าไฟจะเป็นยังไง
ไม่ได้ซื้อ เออ ไม่ได้ซื้อแต่จะ
จ้ามาก มันจ้ามากๆ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ไฟออกมาจากตรงนี้สว่างมากเลยนะครับ แถมมาถึงตรงนี้ด้วยนะ เท่เท่เท่นะครับผมกดตรงนี้นะ โอเคนะครับ สามารถเอาไปเล่นกับ slash slash caliber ก็ได้นะ โอเค ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ชาคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร สวัสดีครับ